สวัสดีค่ะ นั่งดาวแฟนเดนมาร์กจ้าพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนเล็ก มื้อนี้แม่พามาซื้อดิน ดินเต็มหลังกระบะไทเล่อ 40 โครน ไปซื้ออยู่ร้านเขาถุงน้อยๆ หนึ่งถุงละแพง Så vi kører nu, eller hvad? Hej. Nej, nej, så vi skal betale for den. จ่ายเงินค่ะพี่น้อง 40 โครน
Har du betalt?
นาย ตัวใหญ่ไปเทแล้วเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นเปิดประตูให้แล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย
โอ้
เตรียมดินไว้ถ้าปลูกผักจ้า ใส่ข้างในเต็มแล้ว เหลือถังอันถังกระจอหู้แล้วจ้ะพี่น้อง นั่งสิปลูกบ่อึ เสี่ยวงองบ่อึใส่ในนี่ละ ข้างในเต็มแล้วก็ใส่กระบะข้างนอก กระบะนี่ซื้อดินจากร้านที่เขาขาย มันมีขายตามร้านค้าทั่วไป กระสอบละ 15 โครน กระบะนี่เบิดเงิน 100 แต่ว่ากระบะนี่กับกระบะข้างในนั่น 40 โครน ห้ากระบะ 40 โครน นั่นกระบะเดียว 100
Her kommer lige lidt.
พอลูกคุยกันนะแล้วพี่น้อง ดินรถทุกท้ายละ นี่ละเต็มกระบะนี่ละ 40 โครน เพื่อนเป็นก้าวเถอะดอก คือเด้ Pas på, Henrik. Henrik, far er færdig. Kom. Ja, far er færdig nu. Kan du føre det, eller hvad? Ja, bare.
Nej, nej, jeg
พูนจักว่าหยัง
Så kom far først.
ไป พูนแล่นก่อนเลย ไป บักหลาไปก่อนเพิ่นว่า
Far kommer først, Henrik. Jo.
พูน กระบะสุดท้าย เต็มพอดีพี่น้อง ไปขอแนวผักแป้นนำแม่นกมาปลูกอีกอยู่ สวยงาม นั่นน่ะ พวกเราหมดทุกเม็ดเลย
Far får den. Du hjælper far, kom.
โอ้ย ผู้ซอยก็ได้ โอ้ย คักขนาดเป็นก้าวแต่เด้พี่น้องเอ้ย
Far slår den.
อาทิตย์นี้สามอ้ายบ่อยู่นำ อยู่แต่เฮนริกผู้เดียว ไปละจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะเด้อจ้า นางดาวแฝดเดนมาร์กจ้า บ๊ายบาย